ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับกลุ่มสาระนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทยนะคะค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นการเล่าขานตำนานนางสิบสองโดยใช้บทกลอนนะคะ และและลำดับสุดท้ายจะเป็นการแสดงละครพื้นบ้านเรื่องพระรถเมรีตอนพระรถชนไก่ค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นการเสริมเสริมทักษะการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการแนะตัวละครนะคะ สักวารถสิทธิ์กิติพงศ์ นวลอนงนางยักษ์พระปางหวาน รถเสนเมธารุณาบาล ทานตะวันทรงยุทธสะดุดตา
แม่ยามแล้วจะเสียนะ
นางเมรีคงนามพิชาพร ส่วนปางกรพี่เลี้ยงสุดหันษา ลุงป๊อกก๊อตเบียร์แบงค์เหล่าเสนา โดมุนีโอ๊ตไอซ์ไก่นั้นหนาพาสุขเอย ค่ะและและลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการ เล่าขานตำนานนางสิบสองนะคะ โดยใช้บทกลอนค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กราบเรียนท่านประธานกรรมการประเมินโรงเรียนดีใกล้บ้านทุกท่านกับผมเด็กชายปฐมพงศ์โลก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาอ่านคำประกอบในเรื่อง นางสิบสองหรือรถเมรีครับ
นางสิบสองเกิดมา พ่อแม่จน ทำขาดคนลูกมา ลำบากยาก ทิ้งวางแผนนำลูกสู่นา และทิ้งไว้กลางป่า และหนีไป นางสิบสองตามหา พ่อกับแม่ จนท้อแท้สิ้นแรงตามต่อได้ ถึงเขตยักษ์ตนขมานมีทันใด นางยักษ์จึงนำไป ไว้ในเมืองเมื่อรู้ว่านางยักษ์ไม่ใช่คนนางสิบสองมิอาจจะทนเชื่องที่นางยักษ์ไปพบความรุ่งเรืองณถิ่นที่แสนเฟื่องเมืองราชาด้วยนามคมนำพานางสิบสองไปพบเจ้าผู้ครองชาวไพร่ฟ้า รัฐสิทธพิเศษเอกจักราของประชาแสนชื่นมีคืนใน นางยักษ์แรงแย่งชิงสวามีเราบ่งชี้ความผิดจิตมันไส้ของดวงตานางสิบสองยังตาใจ เหลือหนึ่งตาคุณน้องไว้ลดโทษทันกินลูกที่รอดมาเหลือเพียงหนึ่งขาดไม่ถึงซ่อนไว้ดังพิษทาน รถเสลูกแม่หลอดที่มีวันนำดวงตามาคืนพันกับช้ำใจด้วยดวงเมียเมรีนิยามรักนางระงับความโศกไว้ไม่ได้เห็นนกผูกให้ตามนางมากินใจ รถเสคงรำให้ใจตามนาง
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงละครพื้นบ้านเรื่องพระรถเมรีตอนพระรถชนไก่ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ เมืองยาสิทธินคร มีกษัตริย์ผู้ครองนครคือราชารถสิทธิ์ซึ่งพระองค์ก็คือบิดาของรถเสนกับนางเภาในเรื่องนั่นเอง ฉากที่หนึ่งรถสิทธิ์ออกมาพร้อมกับทหารคนสนิทคืออกอ้อมและอารี
หายเขาไม่ค่ะ ถ้าเราไม่ออกข่าวไปไหม หวายเขาไม่ค่ะ
มาลีบ้านเมืองเราเป็นยังไงรู้หรือ
ก็สุขสบายดีแล้วค่ะ
แล้วทางท้ายเมืองล่ะ
เราสุขดีไหมเจ้าค่ะ
วันนี้เราเป็นยังไงก็ไม่รู้ตาขวาตาซ้ายมันเขม็งเขม็ง
คงด่างหัวใจไปแล้วเจ้าค่ะ ข้าข้าว่าอย่างนั้นเจ้าค่ะ
เป็นไรไหมนะ
คงไม่เป็นไรหรอกพี่เจ้าค่ะ หาตุ้มใจไปเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเจ้าค่ะบัดนี้ได้มีเจ้าเมืองเมืองหนึ่งมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ไปเชิญมันเข้ามาได้พระเจ้าค่ะ
ฉากที่สอง เจ้าเมืองจินดาออกมาพร้อมกับทหารคนสนิทคือเจ้าห้วยกับเจ้าโหน พร้อมกับไก่อีกหนึ่งตัว
พระองค์เจ้าค่ะเมืองที่พระองค์ให้หม่อมฉันไปตามมาแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ไม่หัน
หวายคมจ้ะ
ไม่หันหลังให้ผู้ชม
เชิญนั่ง
นั่งเยื่องนั่งเยื้องเยื้องนั่งตะแคงหันหลังให้เก้าอี้ได้ ไม่หันหลังให้ผู้ชมเออ
ข้ามาจากเมืองทานวัน
หันหน้ามาทางผู้ชมนี่ไม่มองกษัตริย์กษัตริย์หันหน้ามาทางผู้ชมนี่ผู้แสดงอ่ะ
ที่ข้ามาในวันนี้
ผู้แสดงหันหน้ามาทางผู้ชม ตะแคงหันหลังให้หมดเลย
ข้ามาจากเมืองจินดาที่ข้ามาในวันนี้เพื่อจะมาท้าชนไก่พระองค์เห็นว่าเมืองของพระองค์มีไก่จริงใช่หรือ
ผู้แสดงหันหน้าหันหน้ามาหาผู้ชม
โจอาลีเราลองไปสืบดูซิว่าในในเมืองของเรามีไก่เก่งอย่างที่เจ้าเมืองจินดากล่าวหรือไม่
ทราบว่าอยู่แถวๆท้ายเมืองแล้วค่ะ
เจ้านำตัวมาให้เราสิ
คนไม่ได้แสดงหันหน้ามาตรงนี้ไม่หันหันหูหัน
ทูลลาเจ้าค่ะ
หันหลังหูให้ หันหน้ามาข้างหน้า คนที่ไม่ได้แสดงไม่ได้พูด
หลังจากโอบอ้อมออกจากเมืองไป ก็ไปหารถเสนจนพบ และก็ได้พาเข้าเมืองมา
หวานพระองค์เจ้าค่ะ พ่อเลยคนนั้นที่พระองค์อยู่ฉันไปตามมาแล้วเจ้าค่ะ
นี่ถ้าปิดตัวไปอย่านั่งหันหลังให้ประธานอย่านั่งดู นั่งหันก้นให้ เออนั่งตะแคงให้ให้เฉียงมาให้เห็นหน้าเออ
หวานพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพเจ้ามีนามว่าพระเสนพระองค์มีอะไรข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าค่ะ
เจ้าเมืองจินดามาขอท้าชนไก่กับเมืองเรา เจ้าพอจะช่วยเราได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ทางเราพร้อมแล้ว
ทางเราพร้อม
ต่อไปเป็นการชนไก่ระหว่างไก่เจ้าเมืองยาสีนครกับไก่เจ้าเมืองจินดา
เฮ้ย
ผลปรากฏว่าไก่ของเจ้าเมืองจินดาแพ้
ทางท่านแพ้แล้วท่านจะว่าอย่างไร
มันน่าอยากใจนะงั้นกำมันร้ายว่าให้โหนครับให้โหนแต่ที่เราเจ้าไปด้วย
หลังจากเจ้าเมืองจินดากลับไปแล้วรถสิทธิ์ก็เรียกรถเสงเข้ามาพบ
เจ้าต้องการสิ่งใดล่ะ
ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดหรอกเจ้า นอกจากข้าวของเรื่องสิบสองห่อเจ้าค่ะ
ทำไมเจ้าต้องการแค่นั้นล่ะ
ข้าพเจ้าต้องการนำมาให้แม่กับป้าเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ
แล้วแม่กับป้าของเจ้าคือใครล่ะ
ระหว่างนั้น